อเปตยัญจากุมาเอกราชาหเรสวันโนปรเมปภาโสตังตังนมัสสามิหเรสวันนังปรเวปภาสังตยาชคุตาวิหเรมุรติงเยพรหมนาเวรกุสาภรัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนมาตุพุทธานังนมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาหิมังโสปริตังกตวะโมโร วาสมกปย เต ยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโท ปาปะกโหตุสุเปนังอกันตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกโห ตุสุเปนังอกันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิเมตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะกโหตุสุเปนังอกันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุ สกตวะพุนธรตนังโอสทังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานาสันตุปันทวานสาเพทุขาวุปสเมนตุเตสกตวะธรรมรตนังโอสทังโอตมังวรังปริลาหัวปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานาสันตุปัทวาสาเพ พยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรตนังโอสทังอุตตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสาเพโรคาวุปสเมนตุเต นาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตจยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณจิรตนังโลเกเวชติวิวิทังวุตรตนังพุทธสมังนาจิตสมาโสเทภวันตุเตยังเกณจิรตนังโลเกเวชติวิวิทังปุตุรตนังธัมมสมังนาจิตสมาโสเทภวันตุเตยังเกณจิรตนังโลเกเวชติวิวิทังพุทธรตนังสังฆสมังนาจิตสมาโสเทภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต อ่ะเป็นไงไม่ร้องเลยไหม ฮะ
ชอบ
ฮะ
ชอบใช่ไหม
อืม